ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขทุกคนนะครับ ก็ตามที่ บอกไว้นะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวมาลงหลักร้อยกันนะหลักร้อย สูตรนี้มันเป็นสูตรเก่านะใช้มานาน แต่ <coughs> มีบางช่องก็เอานำไปใส่แล้วละว่า บางช่องบางอาจารย์ก็นำไป นะครับ ไปใส่ก็บ่ว่ากันนะครับ <coughs> มันเป็นสูตรง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆ บางท่านกะ ขั้นเบิงแล้ว กะ เดี๋ยวผมสิมี เก็ตมาฝากเก็ตความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากอีกคือเก่านั่นแหละ แต่อันนี้เอาหลักร้อยมาฝากนะครับ ก็นี่แหละหลักร้อยก็คือตัวนี้แหละ เอาหลักหน่วยนี่แหละไปหลักร้อยแทนนะครับ นะ จะเอาหลักหน่วยนะครับ ไปทำเป็นหลักร้อยนะ ก็คือ2นะหลักหน่วยเป็นเลข2เขากะ ยก2ไปเลย2 4 6 8 0แค่นี้นะครับ หลักร้อยงวดต่อไป2 4 6 8 0เป็นเลขคู่นะครับ หรือว่าเป็นสูตรคู่คี่ก็ได้นะ พี่น้องอยากไปหาตัวเด่นตัดเอาอีกทีนึงนะครับ ตัวที่เข้าก็คือ8นะครับ หลักร้อย งวดต่อไป ได้3เนี่ยหลักหน่วยคือเลข3มันก็3ไปเลย3 5 7 9 1เป็นเลข5ตัวนะครับ ผลออกที่8 0 7 9 0 7 0 8 7 9 0 7เลข9นะครับ ไปที่ตำแหน่งหลักร้อย นะ ต่อไป907เขาก็เอาเลข7ไปเลยนะครับ7 9 1 3 5คือหลักร้อยงวดต่อไปผลออก906นะครับ เลข9ไปที่หลักร้อย906เขาก็เอา6ไปเลย6 6 8 0 2 4หลักร้อยงวดต่อไปนะครับ ผลออกที่019นะครับเลข0ไปที่หลักร้อย ได้เลข9 9ไปเลย9 1 3 5 7คือหลักร้อยงวดต่อไปผลออก903นะครับ <coughs> เลข9หลักร้อย งวดนี้รุดนะได้เลข3นะครับ3 5 7 9 1ออก2 7 2นะ มันออก272วันนี้หลุดนะครับพอได้272เขาก็เอา2ยกไป2 4 6 8 0คือหลักร้อยนะครับ2 4 6 8 0คือหลักร้อย ออก872นะครับเลข8ไปที่หลักร้อย ได้2จัดไป2 4 6 8 0ออก605นะครับ เลข6หลักร้อย605 605ก็เอา5ไปเลยนะครับ5 7 9 3 1คือหลักร้อยออก530นะครับ เลข5หลักร้อย ได้เลข0ก็0 2 4 6 8คือหลักร้อยงวดต่อไปนะครับ0 2 4 6 8คือหลักร้อยงวดต่อไปผลออก4 5 3เลข4นะครับมาที่หลักร้อย งวดต่อไปได้เลข3 3 5 7 9 1 3 5 7 9 1คือหลักร้อยงวดต่อไปผลออก4 7 1 7 8 2เลข7นะครับไปที่ตำแหน่งหลักร้อย วันนี้ออก7 8 2นะ2 4 6 8 0คือหลักร้อยนะ2 4 6 8 0ออก4 7 8นะครับเลข4ไปที่ตำแหน่งหลักร้อย วันนี้ได้เลข8หลักหน่วยคือเลข8กับ8 0 2 4 6ผลออก8 1 2นะครับ ผลออก8 1 2 8ไปที่ตำแหน่งหลักร้อย ได้2ออก8 1 2เขาก็เอา2ยกมานะครับ2 4 6 8 0คือหลักร้อยงวดต่อไปนะ ผลออก2 0 2 2มาที่ตำแหน่งหลักร้อย แล้วก็งวดนี้นะครับ หลักหน่วยคือเลข2 2 4 6 8 0คือหลักร้อยงวดต่อไป นะออก202แล้วก็2 4 6 8คือหลักร้อย2 4 6 8 0คือหลักร้อยงวดต่อไป ผลออกที่446นะครับ446ตัวที่เข้าก็คือเลข4นะ4ไปที่หลักร้อย นะครับ ได้เลข6 6 8 0 2 4นะ6 8 0 2 4ผลออก951หลุดนะครับ เนี่ยผมให้เบิ่งยาวๆ ให้ดูกันยาวๆนะครับโอกาสหลุดมี ออก951งวดต่อไป1นะครับ1 3 5 7 9คือหลักร้อยงวดต่อไป นะผลออก990 990เลข0นะครับ เลข9นะครับมาที่ตำแหน่ง หลักร้อยกลับมาเดินคือเก่ามัน นะ เลข9กลับมาเดิน เดี๋ยวแป๊บนึง งวดต่อไปนะครับ หลักหน่วยคือเลข0เขากะเอา0ไปเลยนะครับ0 2 4 6 8คือหลักร้อยงวดต่อไป นะผลออกที่2 5 1 0 9 7เลข0นะครับ ไปที่หลักร้อยวันนี้ได้เลข7นะ7เท่ากับเอา7ไปเลยนะ7 9 1 3 5คือหลักร้อยงวดต่อไปนะครับ7 9 1 3 5คือหลักร้อยงวดต่อไป เบิ่งมันสิมาบ่นะครับ อันนี้10คิดว่าเป็นตัวนี้นะครับหลัก10หลักหน่วยสดกัน2สูตรผมลงให้ไปแล้ว ทีนี้หลักร้อยก็คือ แค่ใช้ใบเดียวกันนี่ระเบิด ร้อยนะครับ 7 9 1 3 5อ่ะคือความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นหลักร้อยนะ อันนี้หลักสิบ อันนี้หลักหน่วยเนี่ยหลักร้อยนะครับ7 9 1 3 5หลักสิบ คาดว่า0 1 3 5 7 9หลักหน่วยชนกันที่เลข2รองคือเลข0เลข1ก็ติดนะ อันนี้ก็คือเลขที่จับให้แล้วนะครับเลขจับให้แล้วเรากะเอาเลขพวกนี้ เนี่ย เอาหลักร้อยนี่ไปใส่ หรือว่าที่เป็นเบิ้ลหนาบ่772บ่ อ๋อมา72ไหมหรือว่าเป็น71 70เน้นไป3หางเนี่ย70 71 72เนาะ นี่ละ70 71 72นะครับ อันนี้ผมจับ คร่าวๆเด้อ3ตัวนะผมจับคร่าวๆก็ประมาณว่า7 7 0 7 7 1 7 7 2นะ1 7 1 1 7 0 1 7 2เบิ่งว่าตัวใดมันสีงามนะ 9 7 0 9 7 1 9 7 2นะครับ 7 1เหลือ3กับ5 3 7 0 3 7 1 3 7 2 5 7 0 5 7 1 5 7 2นี่ เลข3ตัว4คาดว่านะครับคาดว่า ตรงนะถ้ามาโชคดีกะ770บ่771หรือ ตัวนี้เป็น7 772แม้ตัวหนึ่ง770 771 772ไปสี่บ่ ถ้าหามก็171นะ971 972ไปสี่บ่ แต่เลขเก้ามา2งวดแล้ว นะ มาอีกหรือบ่หรือว่าเลข7ที่มาแทนหรือว่าจังใดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ นี่แหละเน้นไป70 71 72นะ เลข2ตัวบนนะครับ ถ้า3ตัวหลักร้อยก็ให้เอาพวกนี้นะพี่น้องมีหลักร้อย ใกล้เคียงกับตัวนี้บ่ล่ะ79135นี่ กะเลือกเอานะครับถ้าว่ามันหลายตัว เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง สมมติว่าได้เลข2ตัวมาแล้วนะการพลาดกะ สมมตินะ สมมติว่าได้เลข72มาเอาก็ซัดได้แล้วนี่772 972 172 372 572ไปยังสินะลากไว้เลยกันพลาดนะครับ อย่าไปเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะ ก็โอเค คลิปนี้ก็เอาหลักร้อยมาฝากนะครับ เดี๋ยว หาดับหาเด่นยังไงมาใส่กันอีก เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็อยากให้พี่น้องซื้อไว้เลยนะ เดี๋ยวไปตรงเลขดังเลขเด่นเพื่อนนะมันยากอีกละอันอีกละนะครับก็โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ